รถ
เรียกครูตอนปลาย
แห่นาคครับ
ถ้าพอพัดเติมตัวมอและตัวรอไม่หันกอไก่
เสร็จแล้วก็จะออกครับ
รวมกันอ่านว่าอย่างไร แล้วเติมลงไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คำสุดท้ายว่า
ใกล้แล้วครับพร้อมทุกอย่างแล้วครับเหลือจัดรถแห่นาคเสร็จก็จะ เสร็จแล้วก็จะเดินขบวนครับตอนนี้ขบวนแห่นาคครับ ตอนนี้พี่น้องพร้อมกันหมดทุกคนแล้วครับ พร้อมกันหมดแล้ว รอรถนาคครับตอนนี้
เขามีรักใหม่ ก็ช่วยอวยชัยให้เขา
สายแดนครับสายแดนวัยรุ่นวัยรุ่นตอนปลาย ต้นมะม่วงในตำนาน ต้นต้นสายแดน โอ้โห
เ
เรียบร้อยไปแล้วครับคน นี่ต้นมะม่วงในตำนานครับสายแดน เจ้าเจ้ายาวๆ
เมาแหงขับรถ บ่อย ยานเซ
<laughs>
เสาไฟ ขอโทษหลายๆเด้อแม่ นาง
อ่าเริ่มถึงแล้วครับเริ่มถึงแล้ว รถเครื่องเสียงในหมู่บ้านครับ เออ ยาวไปยาวไป เออยาวไปต้นมะม่วงในตำนานครับยาว เนี่ยมาแล้วครับผู้บ่าวมาแล้ว เออเนี่ยเนี่ย ยาว แดนกระจายแดนกระจายใต้ต้นมะม่วง
ได้บ่นอ ให้ขอแน่เด้อคนดี
อ๋อได้เรื่องได้เรื่องครับ
เขาสร้างแรงสี คนดีสิได้บ่ลา อ้ายหักอีหลี หัวใจดวงนี้ สั่งมาทาน ที่หาบได้บอกคนงาม
อ๋อ แดนเบาๆ
เจ้ากะสามแล
<laughs>
งเก้า
เจอวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่น
สี หากเจ้าอีหล
วัยรุ่นตอนปีลายครับแดนหน่อย
อ้ายนี้บอกจากใจ น้องสิขอไว้
นี่ครับ
ในใจอ้ายคิดหากเจ้า ที่เอาสีแดง
เจอเลยเต็มที่
ถ้าดองคำแพงอ้ายบ่สนใจ
<laughs> ยาวไปยาวไป
ถึงเพียงฟ้าอ้ายก็สู้ไว้ ว่าแต่สามไว้หาบได้อยู่
ต้นมะม่วงในตำนานนี่ครับต้นนี้เนี่ย
เข้าสามแรงสี
แต่มาวันนี้ครับลูกหมดแล้ว
คนด
เป็นีช่วงไอ้
หาบได้บ่ลา
ช่วงปีใบใหม่
หอมแก้มดอกว่า
ลูกสุก สุกหมดแล้วครับ
ไทยให้ไตนาอายสู่บ่ยา
เออได้เรื่องเลย
เบียกบ้านเบียกเฮือนถ้าได้ควันเฮือนอายสู้บ่ถอย งานหลายหรือว่างานน้อย
อ๋อไม่มีไมโครโฟนเนาะ
เสื้อโลดว่าห้อยกำลังหัง
<laughs>
สา ที่ได้บ่นา การดา
เจอเจอ
สิได้อยู่ที่ เศร้ากะสามแลงกะสีหอมแก้มคนดีก่อนไปเหตุงาน ถ้าได้กาบเจ้า สิหอมสู่เศร้าสู่แลงนงคานเวียกยังยังอายกะบ่ยาน ได้หอมนงคานเศร้าสามแลงสี
สาวสามแรงสี่สาวสามแรงสี่ แดนยาวกันไปครับวันนี้วันนี้หยุดหยุดงานวันหนึ่ง วันนี้หยุดงานวันหนึ่งครับ แดนยาวกันไปวันนี้ เหงื่อออกเหงื่อออกหัว
เราสามแลงสี คนดีงับได้บ่ลา หอมแก้มดอกว่า ไทยให้ไตนาอายสู่บ่ยา เวียกบ้านเวียกเฮือนถ้าได้คนเฮือนอายสู้บ่ถอย
ยาวไป โอ้
งานหลายหรือว่างานน้อย
วัยรุ่นวัย วัยรุ่นผมขาวนอนไปแล้วคนหนึ่งครับ
เสื้อลมว่าห้อยกำลังหังสา
ช่วงนี้กำลังกินข้าวครับข้าวเที่ยง
ที่ได้บ่นา
อืมอีชิอีชิ
การดา สิได้อยู่ที่
นี่กำลังทานข้าวเที่ยง
เจ้ากะสามแลงกะสีหอมแก้มคนดีก่อนไปเหตุงาน
ข้าวเที่ยง มีลาบ
ถ้าได้กับเจ้า สิหอมสู่เศร้าสู่แลง
ส้มตำ
คา เวียกยังยังอายกะบ่ยาก
ยกยกโต๊ะนี้กำลังยกครับ
ไม่หอมลงทาง
สายโต๊ะนี้ยกเบียร์
เข้าสามแลงสี
ยกก่อน ฮะ เฮ้ยครับฮะ เบอร์นี้
Makan kia on gua guk ke musen me.
เหมือนกันเนาะ
กองปลอมกันตั้งเทกับตั้งเตียกูก็
ของปลอมของปลอมกับเจ้าฮะ
ไอ้เทปลอมกันตั้งต่อหุก รถในต้องไม่เม่นนี่แหละ
อืม ตากแบบกุกตาก
ตากระตาแต่หังไปหมด
ยืมมาบันโร ยืมมาบันโรกัน
อือฮึ
ดึงมุนไว้บันโร
แต่กับกูนะแต่กับกูเนาะ เฮ้ยไอตัวเล็กไอตัวเล็ก อืมอืม อืม อ๋อมีเอาเบะตะกล้องแม่แก เออยาวยาว หยุดวันนี้หยุดงานหนึ่งวันนั่งเดินเต็มที่หน่อย วันนี้หยุดงานแล้วหนึ่งวันเดินเต็มที่ครับ ฮะ อ๋อบอกไว้นะ หยุดงานหนึ่งวันเดินเต็มที่ หมดไปแล้ว
โชคดีเด้อ โชคดีเถิดนา
เออ เออ ตัว งานบุญครับงานบุญงานบวชหน้าครับวันนี้ พี่น้องมาร่วมใจกันครับสนุกสนานครับวันนี้ สนุกสนานสนุกสนาน
โชคดีเด้อ น้องเนื้อทองขอให้โชคด
โอ้ แผนก ตกแต่งรถแห่รถไอ แห่นาคครับ
คนที่ ระวังไอ้
นี่เขาเรียกว่าฟ้าแปดครับ ตกแต่งเสร็จก็แห่นะครับ
เลือกใจทั้งพ่อ แม่น้อง
เยอะ
เถิดเนื้อทอง ไอ้ ยอมบ่ลา
ทะเบียนสวยนะครับห้าเก้าหนึ่ง
เจ้า
เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง โอ้ออกงวดที่แล้ว
ไอ้ บ่ว่า
แต่ง รถแห่นาค
เธอ ไป
<laughs>
กับสาย
ชุดแม่บ้านครับชุดแม่บ้าน กินข้าวเที่ยง ฮะ ถ่ายรูป ถ่ายกล้องเนาะ ชุดแม่บ้านครับชุดแม่บ้านชุดทำกับข้าว อยู่ใน อยู่ในใจเสมอ อันนี้เรียบร้อยครับเมฟแคร์ <coughs>
ได้เยอะเขาคงได้ เยอะกว่านี้ที่แบ่งเยอะกว่าหนูนะ
กินข้าวเช้าครับกินข้าวเช้า